คนตีเขาทั่ว ไม่เคยจะเตะอยู่แล้วแหละ
มาฟังอาจารย์ให้ทักษะ
ขาไม่เคยจะเตะอยู่แล้วแหละ
ในการสอบมื้อนี้นะครับ
ป๋าด่าเยอะจัด ฟังนะครับ นี่คือการสอบนะครับการสอบการเทสคนเข้าทำงาน นะแต่ถ้าการเป็นจริงเรามีโยกมียืดได้แต่ถ้าว่าการสอบผมเทสฝีมือ รู้ทักษะในการขับขี่รถว่าคุณขับเป็นไหมไม่ใช่ว่าจะมาว่าเอ้ยเกียร์ถอยเกียร์เดียวใครจะไปถอยได้ไอ้เหี้ยกับรถกูมีเกียร์เดียวเกียร์ถอยกูมีเกียร์เดียวใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้มีหลายเกียร์เนาะ
ครับ
นะพูดกันไปทั่วปล่อยแม่มันใครอยากพูดพูดอะไรไปแต่กูบอกเลยนี่คือการสอบเพื่อ test คนเราเข้ามาทำงานดูทักษะในการขับขี่นะครับไม่ใช่ test เราไปเราตาย
ครับ
นะหน้างานจริงใช่มีโยกมียืดได้ถ้าไม่ลงมาดูไม่โยกไม่ยืดมึงเกิดอุบัติเหตุเองนั่นแหละ มึงโดนเองถูกไหม อยู่ AGV มึงต้องรู้แล้วถอยเข้าเบ รู้ไหมกูอยู่แก่งคอยตั้งแต่สมัยปี6 เบนั่นแหละ
มื้อนี้ คนมาสอบ3 คนนะครับ
กูอยู่มา7 ปี7 ปี
อาจารย์เพิ่นให้ทักษะก่อนขึ้นสอบ
ตั้งแต่ปี 50พอ57อาม่ามากูมาอาม่าเนี่ย
ไป USC เลยครับ
อยู่7 ปี8 ปีแล้วพบซีกัน นะบอกเลยว่านี่คือการสอบนะครับป๋าจะสอบให้นะครับสองท่ามีแทงซ้ายกับแทงขวา
รถสิสอบมื้อนี้ก็เป็น Isuzu นะครับ
ป๋าจะท่า3 ครั้ง ฟังอย่างยันนกหวีด นกหวีดไม่ดังไม่ต้องหยุดรถ นะไม่มีโยกไม่มียืดไม่มีไหลรถห้ามไหลห้ามโยกห้ามยืด นะอย่าไปเก่งอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกับมันใช่ไหมเจรัต
ครับ
มันต้องได้ ไม่ยากครับไม่ยาก ถอยเข้าไปแล้วเผาคู่หน้าถึงกลวยกลางป๋าจะเป่านกหวีดปี๊ดแล้วจะบอกให้เดินหน้าตรงไปถอยหลังตรงมาแล้วมาจอดในลักษณะนี้ถือว่าผ่าน รถจะต้องจอดในลักษณะนี้นะครับในการจอดทิ้งหางไปคันใดคันหนึ่งไม่มีนอกจากป๋าสั่งเอง ขึ้นไปแล้วปรับเบาะปรับพวงมาลัยให้เข้าตัวเองเสร็จแล้วคาดเบล
ลักษณะนี้นะครับการจอด
พร้อมถอยบีบแต่ปิ้นกระจกทั้งสองข้างทางขวาจะโง่หน้าออกมามองได้ แทงซ้ายฝีมือล้วนๆสังเกตเอานะครับ เดี๋ยวจะมีจุดสังเกต นะเดี๋ยวก็เห็นจะมีจุดสังเกตให้เห็นทั้งสองท่าแหละครับทั้งซ้ายทั้งขวา อย่าโยกอย่าให้รถไหลรถไหลป๋าถือว่าชนแล้ว รถไหลถือว่าชน เข้าใจนะครับ
ครับ
การขึ้นลงรถขึ้นลง3 จุด 1 2 3 9ขึ้นไปเวลาลงหันหลังลงอย่ากระโดดลงที่นี่ห้ามเด็ดขาดคือหันหน้าลงกระโดดลงป๋าไม่ให้นะอย่าให้ป๋าเห็น นะครับอันนี้เอาไปใช้ได้ทุกที่ หันหลังลงนะครับเกาะลงมา ถ้าไม่งั้นเหนื่อย มึงคิดดูว่าให้ขึ้นลงขึ้นลง50 รอบวันเหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อยเนาะขาอ่อนเลยนะ เดี๋ยวป๋าจะให้เขาถอยให้ดูนะครับสังเกตเอา
ครับ
แดดจ้า
นกหวีดไม่ดังไม่ต้องหยุดรถเลยนะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่
ครับมา
งการ ทดสอบ ถอยให้เบิ่งก่อนนะครับ ก่อน จะขึ้น ทดสอบ
จับงานแล้ว
อันนี้ถอยแท่งขวานะครับ
ปล่อยงานมา เปิดขวาหน่อยเปิดขวาเปิดขวา เปิดมาหาขวาเนี่ย เปิดมาหาขวา ขวาตามเลย ขวาหมดเลย
มาเมืองนะครับ
ขวาหมดตามไปตามไป สวย สวยสวยสวย
ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ตามเลยตามไป
สวยงามครับ ถอยแท่งขวานะครับ ใส่เกียร์เดียวหามโยก พอห้อดันเข่าเราห้องกับแต้งเอานะครับสายขวาสายขวา
เดินหน้าตรงถอยตรง
สวยงามครับ
หน้าตรงถอยตรง
นี่ก็ เขามาเมืองเพื่อเป็นทักษะ ถ้าเกิด มือใดเข้าสนใจนะ เดี๋ยวมาเมืองทาถอยตรงเนาะ ถอยตรง นาชีพานเบิดทุกคนแหละครับการถอยตรง มันมีคนมาสอบ3คนนะครับ เอาใจซ้อยให้พัน
ดูกระจกซ้ายด้วยดูซ้ายด้วย ซ้ายชิดไปแล้วซ้ายชิดไป
ถ้าเกิดผู้ใดสนใจก็ มาทดสอบได้นะครับทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ เปิดสอบทุกวันอังคารกับวันศุกร์เด้อพี่น้อง มานี่
ไปกันละ
มาลุ้นคนที่หนึ่งนะครับ ทักษะในการสอบแข้งขวาคนแรก มาแต่จังหวัดไหนครับเนี่ย
แต่ศรีสะเกษครับ
ห้วยบ้านเดียวกันเจ้าเนี่ยโอ้ยเอาใจช่วยเด้อ โยมเพื่อยังล่ะ
กันทรลักษ์ครับ
อ๋อ บางกูไก่กันอยู่
เอาไปดิไปผ่านไหม
มาเมืองคนแรกหนุ่มศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟ
ล็อกออกไปยังไงนะ
มาเมืองหนุ่มทุเรียนภูเขาไฟสอบแข้งขวา
ปากกากูตกอีกแล้ววะ
โอ้ยแด ดร้อนมากเลยปะ
วันนั้นที่เขาเสียชีวิตก็เพราะแดดอย่างนี้เลย
มาลุ่นนะครับ คนแรกหนุ่มศรีสะเกษ ถอยแท่งขวา เอาเมืองทักษะ ที่เป็นจังใด ใช้เกียร์เดียวห้ามโยก
เปิดไม่ได้เปิดเอาหามาขวาได้เปิดไปเลย เปิดมาเปิดเอาหามาขวา เปิดไปอีก เปิดอีก ตรง ตัดไป ตัดไปดิ ตัดไป ตามเลย
ถอยมาดีนะครับ
ตามไปตามไปตามไป ตามไปตามไป
สวยงามครับ แต่ตามท่านนะถ้าขึ้นท่านนั้นเขายังสวยงามเลย ฝีมือครับ
3-4 รอบแล้วครับ
มาว่ามา 3-4 รอบแล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้โห รอบนี้ผ่าน
เดี๋ยวหน้าไป
สวยงามครับโอ้เพิ่นมา 3-4 รอบได้พี่น้องแต่ว่าเนี่ยรอบนี้เพิ่นสอบผ่านครับแข้งขวา ฟังไม่ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้
ได้ยิน
ได้ยินเหรอ โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้น ถอยแท่งตรงเอ้ยท่าถอยตรงครับ
ไหลไหม
มาลุ้นท่าถอยตรงนะครับ ท่าถอยตรงนะที่ ผ่านเบิดทุกคน
เดี๋ยวเราก็กลับ ไปเดี๋ยวกลับ
สวยงามสวยงาม สวยงาม